เพิ่นพอไอเตอร์เพิ่นต่อยม่วงพ่อแม่พี่น้อง อันพากันลงมา หน้าแม่ยายเตอร์มื้อนี้เนาะมาพากันมาต่อยเอาม่วงสุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นย่าเพิ่นโทรบอกว่าม่วงสุกหลายหลายอยู่หน้าแล้วเนาะก็เลยลงมา พากันมาเอาม่วงสุกพอไอเตอร์ต่อยอยู่พุ่นน่ะเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกันมื้อนี้อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้กะ พาพ่อแม่พี่น้องมาต่อยเอาหมกม่วงเนาะ ม่วงอยู่หน้าอัน ย่าของน้องเติ้นแหละเนาะ คือว่าทางหน้าเพิ่นนี่มีหมกม่วงหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นมีหมกม่วงสุกหลายก็เลย บอกไอ้เตอร์เพิ่นมาต่อยเอาแต่เตอร์เพิ่นไปโรงเรียนเนาะ ก็เลยแม่กะ มากับพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นเอาไม้คอซันเอาอยู่พุ่นอ่ะเพราะว่าขึ้นบ่ได้ พ่อเพิ่นกาดีขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไข้แน่แล้วก็เลยพากันลงมาเอาหมกม่วงอยู่ทงหน้าแม่ย่านี่เนาะ พุ่น เราเอาไม้แส่สั้นเอาเราขึ้นบ่ได้ <laughs> แม่น้องคอปเตอร์ขึ้นบ่ได้คือกันเนาะเพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่ พุ่นอ่ะต้นบักใหญ่ๆนึง มันบ่ค่อยล่มเนาะถ้าล่มมันล่มมื้อนั้นเราเก็บได้แล้วหลายๆนึงเนาะ มื้อนี้มันบ่ค่อยล่มมื้อนี้ก็เลยพากันเอาไม้มาต่อยเอาเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลยว่าเพิ่น พอไอเตอร์ ต่อยได้หน่อยหรือได้หลายไปไปเบิ่งนำกันเพิ่นยังสั่นอยู่แม่น้องคอปเตอร์กะมาเก็บเอาอีกต้นนี้เนาะว่าต้นนี้กะ มีคือกันโอ้มันหนัก ยังบ่ได้มาต่อยเบิ่งอยู่เทิงพุ่นน่ะเนาะ เดือมตาให้มันบ่เห็นหุ่ง นี่ไปไปเบิ่งพอไอเตอร์เพิ่นต่อยอยู่ มีดกบ่ มันอยากหล่นเบิดแล้วจักเนาะหล่นแต่มือล้มพุ่นมันหล่นหลายเลย อ๋อไม่ดีดหำซะเด้อ <laughs> ป้าตะผู้ หัวเดืองชู้เสื่อมอยู่นี่ นี่เพิ่นสั่นเมื่อกี้นี่เนาะ โอ้ ไอ้น้องเตยสิเก็บแล้วบัดนี้เดี๋ยวงัวมาบ่ทันงัวได้นี่ <laughs> โอ้ยเอาบอยกันลงมาหลังเลย โอ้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  ป้าดตอนนี้ตุยตุยลงมาบัดนี้ เอาเอาเอาซานก่อนค่ะเดี๋ยวสิคอยเก็บมันหลังเดี๋ยวมันสิโดนใส่หัว โอ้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 
มันสิทันไหนมาเบิ่ง เก็บไปจ้ะ
น้องเพิ่นมาต่อยให้
หาดอกเลย
ไม่ตกใส่หัวใช่เด้อ
ไปก็เจองานใหม่จ้ะ
พุ่นหักก็เก็บมันโดนนี่เนาะ เอากระสอบมาเอาคักแน่
สูงต้องเตะเลย
เมามันหล่นลงมามันก็แตกบ่ได้บักมันอยู่ชู โอ้
ทางที่ยังบ่ได้สั่น
โอ้ มันอยากล่นเบิดแหละเนาะมัน ล่มมื้อนั้นได้นี่นะ ล่มสองมือมันล่นเบิดเลยสุกก่อนหมู่เนาะอยู่หน้าก็มีอยู่ของยังบ่สุก พุ่น ต้นบางใหญ่นึงไผสิขึ้นได้เนาะโอ้เอาไม่เสะต่อยเอา หัวจิดอลายแท้ ว้ารถแช่ลงมา แต่มือรอบนั้นช่องจีกองพูนอยู่แท้ อ้าวหน่วยบางไงบางไง เก็บก่อน อยู่มาพี่ให้รอน มันลายกับเมื่อเห็ดบักม่วงอันนั้นบักม่วงกวนไว้เนาะ เอาเจ้าคือบ่สบายดีข่อยเด้อสบายดีได้ไหม
อืมสวัสดี
<laughs> ไปได้ไรเศร้าแล้วบ่
โอ้ยเช้าก็เช้ายังบ่คักเลยเนาะ
เกือบติ บ่เศร้าคักปานใด
อืม
แต่พอไปพอมาได้
ไปพอมาไล่เลยเฮ้ย
<laughs> เอา พุ่นล่นใส่หัวซะเด้อบักม่วงล่นใส่กันแล้วเด้อได้มื้อนี้ <laughs> แฮงหนักกว่าเก่าแหละ ว่าสิมายู่เอาบักม่วงก็สิได้ยู่ผัวได้เมื่อมื้อนี้
มันวัดเลยติ
เอาขึ้นมาพี่ ปุ่นต้นนั่นก็มีอยู่เนาะบางต้นนั่นก็บ่ลกปานใด
บนเบิดเนาะ
หัวเดืองชื่อเชื่อมอยู่พี่น้องพุ่นน่ะเนาะ เอาสิเอาเมื่อเห็นบักม่วงกวนนั่นแหละนี่นะ มันลาย
ล่างไว้
เฮากินก็บ่ไหวล้างไว้
ล่างไว้มันทุกคัก
แม่งเชื่อเพิ่นก็อยากอยู่แต่ว่าบอกป้าชวนมาเอาว่านี่ว่า มื้ออื่นจะมาเพิ่นว่าแต่ป้ามาก่อนน่ะเนาะ เพิ่นชวนป้ามาอยู่ว่านนี่ มันแตกบ่เนาะมันหล่นลงมามันชูง โอ้ เอาพูนดู มาเหยียบเด้อเบิ่ง พูดทางนั้นมักเรือมักยัง ป้าป้าสาวเดี๋ยวแม่น้องคอปเตอร์ไปเก็บก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวงัวสิมาย่านเดี๋ยวสิเอาบ่ทัน อยู่รอก่อน โอ้ยตาย ทับหัวซะเด้อโดนใจหัวซะ คุณเดี๋ยวจะได้เต็มกระสอบยืดนึง
อืม
ป้า ทำสิกิน <laughs> ทำสิกินทำสิเฮ็ดอันม่วงกวนน่ะเนาะ
กินเฮ้ย จะ สี่ร้อยก้อนอยู่แล้วเบิดนี่
<laughs> เก็บมาใส่
ยันสินั่ง
พอแห้งแล้วเนาะ
นอนอยู่ขี่ย่อยก้นอยู่เด้
<laughs> กี่เหี้ยกี่ห้อยแล้วติ
เฮ้ย
ว้าเนาะ ม่วงชุกว่ามันบ่สิบ่นั่นปานใดแต่ว่า
โอ้
พอได้เอาบอยเอ้ยเต็มเลย
ท้องไม่กินได้
เต็มกระสอบเลย ฮะ โยยันบ้า
เอา
อ้าวเต็มไปแล้วนะ
สั่นไว้ต้นนั่นกะ
ฮะเอาไปสั่นต้นนั่นต่ออีกพุ่นอ่ะ
อืมเอามัน
เอาหลายแท้
เอามันจนบ่มีหม่องใช้หัวโลนี่
<laughs> พุ่นหัวดวงเสื่อมอยู่พุ่นอ่ะอ๋อ มันหล่นลงมากะสิหลายมันเนาะเพราะว่างัว งัวมากิน เลยเพิ่นแม่ย่าเพิ่นบอกให้มาต่อยเอาเลยมาต่อยเอา แต่เมื่อเห็นม่วงกวนจะเมื่อ อัน
อืมก็ไล่อยู่บ่แก
ชูป้าชูแม่น้องเชื่อได้กินเนาะ
ว่าอยู่หัก
ต้นม่วงสองสามต้นมันน่ารักกันเนาะ แดดมุกเท่าอีกแล้วบนนี้ก็ได้ ฝนสิตกบ่จ๊ะ คึมคึมอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนสิตกนี่แหละ พุ่นมาก็นั่งเฝ้าอยู่นี่นั่งเฝ้าเงาม่วงอยู่บ่เก็บ โอ้ย ปลายตาอยู่น้ำยาจะว่าหายแล้วจากพูนเพื่อนเพิ่นเนาะนาเราก็ใกล้บ้านคือกันกับนาแม่น้องกับเต้ยแหละ อยู่ใกล้หิมหมู่บ้าน เอาเก็บเก็บพุ่นเอาบอยแล้วไปซัดกุ้งนั่นต่ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิเอาให้เอาเมื่อบ่ได้พุ่นแหละ อ้ายเพิ่นกำลังฟื้นขึ้นมา สิสิอยู่เมื่อบ่ได้ได้ข่อยได้อยู่บ่ได้ แทนที่สิอยู่ม่วงอยู่ผัวเมื่อบ่แห้งได้
อยู่ผัว
ได้อยู่
อยู่
ได้อยู่ผัวเมื่อบ่แห้งนะ
อยู่ผัวนี่ใครเนาะ อยู่ม่วงนี่โว้ยมันบ่ปานใดเนาะ
บ่ได้ว่าเนาะ
อยู่ผัวนี่ใครผัว
เพิ่นเดี๋ยวไปเก็บเอากกน้ำเหล้าอีกเนาะ เพราะว่ากกนี่ก็ เฮาสั้นเลยเดี๋ยวมือใหม่พุ่นแหละมันสิได้ชุกอีก
เออเผื่อได้ชุกอยู่
มันล่มว่ะเนาะมื้อนั้นน่ะมันล่มน่ะมันโดนหลายหลายบ่เนาะแม่ย่าเพิ่นเก็บเอา ได้บ่ไกลหลายเอาเอาเอาขี้เหี้ยละพู เอาใช่ อ๋อเต็มกระสอบนึงพอเอ้ย เอามื้อได้บ่เจ้า ไปเดี๋ยวไปเก็บเอาโก้งน้ำเอาบอยอีกปู ตาต่อยอยู่ มาเดี๋ยวข่อยชิวดอยค่ะ มัดได้ เก็บใช้ใช้แบบนี้เก็บใช้ดอนะ โอ้จ้ะ พุ่น หล่นมาอีกเลย <laughs> เฮ้ยมาไงแฮะ
โอ้ยถึงมันเตะเตะได้เนาะ
มันแตกเนาะมันตกลงมาแล้วมันสิแตกแต่มามันเป็นขี้ดินทรายถ้ามันเป็นขี้ดินอันนั้นแห้งสีนั่น เสะไปโคตรข้างหน้าเราเด้อน้องให้หัวเด้อ มาไงช่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เตะบ่ได้
ฮึ
เตะเงินเตะบ่ได้บ่
ป้าเราชอบนึง
เตะชอบเนาะ
ฮะ ไปไปเก็บพวกนั่นซะไป อยู่ได้บ่ไม่ขอชิวไหม
บ่ได้อยู่
เห็นว่า เห็นว่ากับร่างพื้นวะ <laughs> ซ้ำตื้มอีกแล้ว หมอยมาตัวอยากมาวะ
เอ้ยมันเกิดเรานะ
อ่านางบ่นางเลิกโรงเรียนนะบ่
ใช่ครับผมเริ่มจ้ะ
เตอร์จะว่าเลิกโรงเรียนจักเนาะมาบ่เห็นพ่อเห็นแม่บ่แห้งแน่
ไปมาบอกป้า บอกมันมา
ว่าจะหน่อยก็เมื่อนะเฮากะเอาม่วงก็เมื่อน่ะ
โอ้โหเนาะ
อ๋อต้นนี้ก็ผู้ เพิ่มผู้ หมักแย่งแค่เนาะ โอ้ตะตะระวังเด้อโดนใส่หัวเด้
มีแต่หมักเดืองแท้
ต้นนี้มีแต่หมักเดืองอุ้ยเชื่อมอยู่ผู้
ไปกินเจ้ามัน ผัวเมื่อบ้านนี่ถุงยางนึงก็พอกเดียวไปเลยบ่
เอาหมู่เนาะหลายคน
นั่ง ผัวหากินข้าวกลางคืนหนูบ่มี
<laughs> เมื่อกินกับข้าว หมู่หลายคนนั่งอยู่เตียงคนน่ะเอามาสู่กิน
หัวเรือ
เนาะมีแต่หมากเดืองสิต้นนี้แฮงมีแต่หมากใหญ่ ว้าเด้อ มีขวยจีลอย มันโดนใส่หัวเด้อ
ถึงอยู่เนาะ
เห็นน่ะ เดืองแท้เฮ้ย เอาก้อนให้ราชันก่อนเดี๋ยวสิทักแค่หัว
กินน้ำหน่อย
กินน้ำกับเมื่อได้ เฮ้ย
มาเขานี่ไปพักมันเหนียว มาเขาจันได้
พอแล้วมันเบิดมันโดนนั่นนั่นนะก็มันเบิดหมากชุกมันเลย ไม่หักบ่ ไม่เสกก็หักละบาดนี่ <laughs>
เอามาเลยเลย
พอได้วันนี้ไปมันเต็มล้อเลยเต็มกระสอบเลยโห
วันนั้นเจ้าอย่าถุงเงินนั่นมา
<laughs>
<laughs> นั่นอย่าถุงเงินสีผ้าอันมาวะ
ว้า หมักรีบได้ตัวนี้รีบก็เอาเมื่อไว้กินศพ ได้กระสอบหนึ่งหัวพี่น้องสอบยืดหนึ่ง เก็บยังเบิดอยู่หมักเดืองแค่น่ะโอ้ อือเอาบัวซะ โดนใส่หัวเด้อ พอแล้วเอาบอย พอแล้ว <laughs> เต็มล้อเลยนี่ มีบังชัยได้นี่
เหลืองแน่
ตกคะนาได้ อยู่เมื่อตามคะนามันมีทางใช่เนาะไต่คะนาเมื่อพุ่นอ่ะตกใส่คะนาพอแห้งแล้ว ลอกขอมลงมาแตกเบิดแล้วม่วงฮะ เหลือกระสอบอีกใส่ล่อเมื่ออีก ไม่ได้สิลงมาหาคุดจีดอทางนี้ก่อนป่วยจีดอขึ้นหลายแฮะ
อืมชุกว่ามา เป็นยางมารถ
เสียปวดหัวกันฮักกวบลงซะ อืม
มันพอดีอะกับมุ้ยหมองใช่เลยมัน
พอดีเบิดเลยบ่
ดีเลย
เอาจนเบิดคักแน่อีดี <laughs> อู้วางเด้อหัว
นะยางยังไม่
โอ้โอ้ยังโดนโคบลงมาอยู่
หมดเนาะ เดี๋ยวชื่อแล้ว เดี๋ยวนี้ชั่ว
ไปพอได้มันเบิดแล้วมันเบิดอันหมากชุกมันเลย อย่าถามชุกใหม่พุ่นแหละ
ไม่เก่งเลยเนี่ยทำงานปุ๊บ ขับขับบอล
ซ้ำสิกินซ้ำสิเฮ็ดมงกวนก็ได้พู เต็มล้อนึง
เด้อเด้อ
ไปเด้อโดนเสียหัวซะ มันง่องนะป้าละ คู่ควบลงมาบัดนี้เอ้าเอ้าเอ้าโอ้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  ป้าละ
โอ้จันมันหมองใช่ได้ไหม
จะเอาใจใช้บาทนี่ <laughs> แก้เด้อเสือภัยเสือมันพกใจ
เดี๋ยวยังใช้ได้ไหม
<laughs> โย่ มันมีแนวใช่วะมันมีหม่องใช่
อ๋อ มีหมองใช่แล้วเหมือน
พุ่น ได้หมางเดืองคู่ควบลงมาบัดนี้ เต็มลอกก็เต็มเฮ้ยเฮ็ดได้บาทเฮ้ย สิใช่ใช่
ใช่ใช่เหมือนเห็นโตก็เต็มหมดแล้ว
<coughs> มึงมองก็อยากได้ติ <laughs> เอิดมาใส่วะ
เก็บแห่งยางนี่วัดจักบ่อย โอ้ขาดเนาะ
โอ้ยถุงยางนิดหน่อยนึง ยากหรอกจ้ะ
ยังขาดเลย
เอากระสอบลงมาแน่
โอ้
อย่าเอากระสอบมาอีก <laughs> พอแล้วพอแล้ว
กระยางก็ได้เอากระยางอีแม่หัน
ตัวลายบาดนี้สิลายมันติ
อืม
เก็บบ่เบิดก็สิลายแล้วจ้ะอ๋อ ตุ้ยโอ้ละโดนมาอีกอยู่พุ่นน่ะ
ซ้ำมา
<laughs> ซ้ำอีกแล้ว ป้าป้าป้าเก็บมะม่วงก่อนซะเนาะ <laughs> เก็บมันเบิดก่อนสิได้นะโหแต่หมากงาม ได้ต่อยลงมาเลยเดี๋ยวงัวสิมากิน โอ้ ได้กระสอบหนึ่งกับเครื่องกระสอบนี่อีก
ไม่ได้บ่
แบกได้แล้วไม่ยังสิแบกบ่ได้ไปแบกไม่เสียได้เจ้าน่ะ
เอา
พูดเอาบอยยุ่งมาก่อนเลยตัวน่ะ กระสอบหนึ่ง สอบปลายป้าตะ สับสิกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะ อุ้ยฮ้อนแดดเด้ <laughs> แดดบ่ได้อันนั้นปานใดแต่มันแดดมุกเทามันเสียวอ้าวแน่เนาะ เอาคือฝนสิตกนี่ สิเอาเมื่อ ล่างล่างแล้วก็สิไปเฮ็ด ไว้มันชุกอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิเฮ็ดหมูม่วงกวนเนาะ ตากแดดไว้กินยามมันบ่มี ไป แม่น้องค๊อปเตอร์ก็สิมาเบิ่งน้องต้าแหละย่านว่าเพิ่นให้แล้วจักโยนยาเพิ่นเนาะ เฮ้ย
ตาของเนยโอเคยังอะนะ
ว่าไม่ได้ให้ว่าโยมยานะ
เอ๊ะเฮ้ยแม่ถามมาไม่ได้ให้ว่าแม่น่ะ
ขึ้นมาแล้วพู แม่ขึ้นมาต่อยม่วง
มันอยู่น้ำยาเนี่ย
ไม่ได้ให้
อืม
อ้าวคือเก่งแท้
สบายดีไหมหรอก
สบายดีก่อนจ้ะ
นมมือก่อน
สบายดี
อืม
โอ้ย อ้าต่อ บ่ ดิดก็มาเฉยบ่น่ะ
อืม โดยฮะลูก
บ่ กี่ว่าแย่เพิ่นให้อยู่น้ำยาเพิ่นเนาะ บ่ตะ
สองมือมันมาอีก
ไม่ได้ให้ติดุ
ไปสองมือมัน
เห็นไหมแม่ไปต่อยม่วงนะ
เข้าแล้วครับ
โปเอาบอยไปต่อยม่วงให้ได้บักหลายนึงพุ่นน่ะ เอาบอยให้แล้วพ่อก็ต่อยบ่ได้เมื่อยวะนี่ นี่แหละพุ่นน่ะได้ สอบหนึงกับครึ่งอ่ะนั่งขึ้นมาไว้แท้แต่โรงเรียนน่ะ
เอาพวกนี้แล้ว
เออ พุ่นย่าเพิ่นห่างเสียงน้อยพุ่นน่ะ
เออ สบายดี
โอ้ยพุ่นน่ะได้ถือไปซังเนี่ย
สบายดีสบายอ่ะชูเอา นะ คือเขากินได้อ่ะ
ว่ามามันรถใหญ่
เออ นั่งมีเถียงน้อยเพนี่เด้
บ่ตะ เจ้าเฮือนมีตัวนางบ่
โหนเลย มัน
ยายเตอร์
เย็นแน่นางเมื่อกี้
อย่าเฮ็ดมันเฮ็ดมันลูก อย่าเฮ็ดมัน ไปกิ่งกับบ่ไปโรงเรียนเลยที่กิ่งยาโรงเรียนบ่
เจ็บหัวเราอ่ะ
เจ้าผัวเออ
บ่สบาย
สบายเตอร์เลิกโรงเรียนแล้วไปจักจักโมงแล้วนี่
เออ สิบเอ็ด เออ
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็เลิกแล้วเนาะก็สิเลิกโรงเรียนแล้ว ใช้ลูกใช้
กินข้าวน้ำข้าวแม่ผู้
กินข้าวบ่ลูก
ผมแม่นะ
กินนะแม่ บ่อยาก
แม่แม่กินข้าว
ไอรินมาจะทำงาน ปุ่นท่านแก้เสือใช่อยู่ ข้าว เอากินกินเดี๋ยวสิเมื่อนะจะหน่อยกันยาไอเตอร์เรื่องโรงเรียนยันว่าบ่เห็นแม่
บ่เป็นเขียวแก่งัวเต็ม
ยังบ่ได้บอกเพิ่น
มาไปหาได้หาติ
มาหาแล้ว
แม่เอ้ยโผยแม่เอ้ยโผยอยู่เพื่อนนั่นแหละ
ตอนตะ เฮ้อ
เออ
แม่นบ่ให้ดินโยแม่มันก็ครบแล้วผู้ดินก็มาหน่อยอยู่ มาดูละ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนไอ้ตาเอ้ย แดดระบาดนี่ ปุ่น ยาแล้วไปทางใดบาดนี่ ปล่อยงัวบ่ หืม เดี๋ยวเชะเชะมาครบเลยลูกป้าป้าป้าจ๋าป้า โอเคนะพ่อแม่พี่น้องจบคลิปแล้วแม่น้องคอปเตอร์จบคลิปไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะ
เย้
ไหนดู สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาหมักม่วง มาเฮ็ดหมักม่วงกวนเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้า สบายดีนะ สบายดีแม่ก่อน
แม่นี่แม่หามสบายดีแบบนมมือนะแม่น่ะ
สบายดีแม่ก่อน ไว้ เมื่อป้าเนี่ยจะยุ่มยาบ่ เฮ้อจะมันเกลือเข่ามันบ่น่ะ มันดินกับหมาน้อยอยู่โอ้ยมัน Happy birthday to you ป้าป้าสป้าลาลงแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อพบกันคลิปหน้า